อ้าวสวัสดีครับก่อน เอา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โยนาสสวัสดีครับก่อนลูก แล้ว สวัสดีครับก่อน ไม่ได้กินขนมนะ ไม่มีนัด
สวัสดีครับ
ทำดีๆไหว้สวยๆอือฮึ
สวัสดีครับ
Guten Appetit
Danke.
ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขูสุคนค่ะ Good evening everybody.
Und Gemüse hassen noch.
<laughs> Guten Abend.
Ich will es doch essen.
วันนี้ทานข้าวกับอะไรลูก
Schokolade.
Spaghetti Bolognese.
โม อือฮึ
Du hast gemeint, wir machen Waffeln.
Ja, wir wollen, aber es klappt nichts. ตอนแรกแม่มาล่อนว่าสิพาเพิ่นเฮ็ดขนมค่ะ ยากหลายที่มันยากอิหยัง เดี๋ยววันหลังป้าพาทำโอเค
Heute.
วันนี้ทำไม่ได้แล้วลูก สาย แล้ว
Doch kann mal.
เออเถียงเพิ่นว่า เฮ็ดได้เพิ่นว่า
Ich
กินดีๆลูกกินดีๆ เป่าด้วย
Marlon Stopfi. Marlons Name heißt jetzt Stopfi. Ey, jetzt mal hier. Ich mag kein Spaghettos.
Wäre ein bisschen zu viel für den Mund.
เอาน้ำมาให้น้องด้วยลูก มานั่งก่อน
Warum hast du trinken?
เอาใส่แก้ว เอาแก้วมาใส่ให้น้อง กินอีกลูก ถ้าไม่กินอีกป้าไม่ให้กินหนมนะ
Aber ich mag nicht so gut Spaghetti.
Bei dir zu Hause liebst du es wie weiß ich nicht was.
เอาหมุนดีๆ กินนิดเดียวเอง กินเยอะๆ อย่าตักเข้าปากเลย อย่าอ้ำ Sehr gut. เห็นไหมพี่มาลอนกินหมดจานเลย กินดีๆ เอากินเร็วๆ จะได้กินขนม Sehr gut. ยกใส่ปากเลยลูก ว้าว เอาคอม อ๋อ วันนี้ตักใหม่ ตักใส่เลย เออ สามคำถึงจะให้กินขนมคำใหญ่ๆด้วยนะ โอ้ย
Ist doch einfach.
กิน เอาเอา เว้ย
Noch ein Biss.
อิ่มยัง
อืม
ไปล้างมือก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง ญาติบ่ได้กินขนมค่ะพี่น้องเพิ่นพากันกินข้าวอิ่มแล้วตอนนี้
สวัสดีครับ
สิได้กินขนมแล้วเบิ่งที่บ่ได้ขนมย่านแต่บ่ได้กินฟ้าวสวัสดีครับอ้าว
สวัสดีครับ
มาลอนด้วย
สวัสดีคร
อือหือ
ับ
คุณเดชทำใหม่สิ ลูก
Ich hatte schon.
<laughs> นอกมา
สวัสดีครับ
เอาขนมคนละอันคนละอันให้พี่มาลอนด้วยลูก
Gib her.
อือหือ เห็นขนมบอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ตอนน้องมาเพียงซ้ำนี่ละค่ะไว้พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องอยู่ดีสำบายเบิดสุผู้สุคนค่ะสวัสดีค่ะ